สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้า โดย EP นี้นะครับข่าวก็จะเน้นไปในส่วนของ Big Match ระหว่างแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลซึ่งจะแข่งกันในวันอาทิตย์ที่ 10 เมษายน ปี 2565 หรือว่าปี 2022 นะครับ ซึ่งจะแข่งขันกันในเวลา 22:30 น.หรือว่า 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยเลยนะครับ EP นี้นะครับก็มีกิจกรรมดีๆ มาให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าที่ติดตามใน YouTube นะครับได้ร่วมกิจกรรมกันนะครับ สำหรับข่าวใน EP นี้แอดมินมาเริ่มต้นของทางด้านเจมี่คาร์ราเกอร์นะครับ เจมี่คาร์ราเกอร์นะครับปัจจุบันเป็นนักวิเคราะห์ชื่อดังของ Sky Sports นะครับรวมถึงเป็นอดีตกัปตันทีมคนเก่งของลิเวอร์พูลได้ให้ความเห็นว่าในศึกบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้นะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลของเขานะครับ เขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะมีความกดดันมากกว่า แต่จะจบลงด้วยผลเสมอ เจมี่คาร์ราเกอร์นะครับได้คอมเมนต์ว่าผมคิดว่าผลจะออกมาเสมอ ไม่ใช่ว่าตัดสินใจไม่ได้นะ แต่ผมคิดว่าทั้งสองทีมเท่าเทียมกัน และผลเสมอก็ไม่ได้เสียหาย ถ้าสกอร์ยังเสมอกันอยู่ในช่วงเวลา 10 หรือ 15 นาทีสุดท้าย มันจะน่าสนใจมาก ผู้จัดการของทั้งสองทีมจะทำยังไงในระหว่างนี้ พวกเขาจะลุยต่อหรือประคองเอาแต้มเดียว ทั้งสองทีมเลยนะ ถ้าจบลงด้วยผลเสมอ เขาคงบอกว่าโอเค เราเหลืออีก 7 นัดให้ลงเล่นนะ เกมแรกที่เจอกันก็เสมอ ทีม 2 ทีมเท่าเทียมกันเลย เกมนี้ซิตี้ได้เปรียบเล็กน้อยตรงที่เล่นในบ้าน แต่ผมว่าผลจะออกมาเสมอ 1-1 ผมคิดว่าถ้าซิตี้ชนะมันจะเป็นผลที่ตัดสินแชมป์ได้มากกว่า ถ้าลิเวอร์พูลชนะ ผมว่ายังไม่ได้ตัดสินหรอก ความห่าง 4 แต้ม หากซิตี้ชนะกับอีก 7 นัดที่เหลือมันเยอะมากเลยนะ คุณลองคิดดู เจมี่คาร์ราเกอร์นะครับ เขาได้คอมเมนต์ในส่วนของลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้นะครับ ในเกมนี้นะครับ เขาคิดว่ามันจะออกมาเสมอกัน 0-0 1-1 หรือ 2-2 อะไรก็ตามแต่ นะครับ แต่ว่าการที่ลิเวอร์พูลชนะนะครับ ก็ยังไม่สามารถตัดสินแชมป์ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแมนซิตี้ชนะนะครับ สามารถที่จะการันตีแชมป์ได้เลยทีเดียว เนื่องจากว่าความห่างของแต้มนะครับ แล้วก็เกมที่เหลือที่จะมาถึงด้วย รวมถึงรายการอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยูฟ่า FA เอาละครับ ข่าวของเจมี่คาร์ราเกอร์ที่ได้คอมเมนต์ได้จบลงไปแล้วนะครับ มาดูข่าวต่อมาเลยนะครับ เป็นข่าวคอมเมนต์ของทางด้านสตีเฟนเจอราร์ดนะครับ สตีเฟนเจอราร์ดนะครับ เป็นอดีตกัปตันทีมของลิเวอร์พูล ปัจจุบันอายุ 41 ปี ได้พูดถึงเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลนะครับ เขายืนยันว่าเป็นเกมที่คาดเดาผลการแข่งขันได้ยากมาก ซึ่งจะสามารถออกได้ทั้งสองหน้า ไม่ว่าจะชนะทีมใดทีมหนึ่ง หรือว่าจะออกมาเสมอนะครับ เขาได้คอมเมนต์อย่างนี้นะครับว่าผมคิดว่ามันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมสำหรับทุกคน โดยการนั่งชมในเกมวันอาทิตย์ มันเป็นเกมชวนน้ำลายสอจริงๆ เป็นเกมการแข่งขันแย่งแชมป์ที่น่าสนใจมาก และเป็นเกมที่ทุกๆคนรอคอย ผมเองก็ไม่ต่างกัน ซึ่งพวกคุณก็รู้แหละว่าผมอยากให้ผลการแข่งขันออกมาแบบไหน คุณลองให้ความเคารพและยำเกรงฝั่งซิตี้ด้วย พวกเขาได้เล่นในบ้านตัวเอง และมันเป็นเกมที่ยากมากสำหรับลิเวอร์พูล ผมคิดว่ามันเกมที่ออกได้ทั้งสองหน้า สตีเฟน เจอร์ราร์ดนะครับ อดีตกัปตันทีมของลิเวอร์พูลนะครับ เขาได้ออกมาคอมเมนต์ว่าเกมนี้ระหว่างซิตี้กับลิเวอร์พูลสามารถออกได้ทั้งสองหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นชนะหรือว่าเสมอกันนะครับ ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ เป็นเกมที่น่าติดตามมากๆ เขาได้บอกอย่างนั้นนะครับ เอาละครับ มาดูข่าวต่อมาเลยนะครับ คล็อปบอกถ้าเป๊ปไม่มาเป็นกุนซือทีมคู่แข่ง ตนคงคว้าแชมป์เยอะกว่านี้ เยอร์เกน คล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้ให้สัมภาษณ์กับ liverpoolfc.com เขายอมรับตรงๆว่าถ้าไม่มีชายที่ชื่อเป๊ป กวาร์ดิโอลาบางทีตนอาจจะคว้าแชมป์ได้เยอะกว่านี้ ทั้งที่อยู่กับดอร์ทมุนด์และลิเวอร์พูล ผมบอกตรงๆเลยนะ ถ้าผมไม่ได้เป็นคนที่มีบุคคลนิสัยโผงผางแบบนี้ เผลอๆอาจเป็นโรคซึมเศร้าเล็กๆไปแล้วล่ะ เพราะต้องมาต่อสู้กับชายที่ชื่อว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาโดยตรงนาน 10 ปี ทุกครั้งที่ผมกำลังจะสร้างอะไรสักอย่างที่มันยิ่งใหญ่ ก็มักจะมีเป๊ปเข้ามาคุมทีมคู่แข่งและประสบความสำเร็จต่อเนื่องอยู่ข้างหน้าตลอด เพราะงั้นเลยมีแอบคิดบ้างเล็กน้อยว่าถ้าไบเยิร์นไม่ได้จ้างเขา ดอร์ทมุนด์ของผมคงเป็นแชมป์เยอะกว่านี้หลายเท่าแล้ว ปัจจุบันถ้าสถานการณ์มันแทบไม่เหมือนกับตอนสมัยที่เราสู้กันที่บุนเดสลีกาเยอรมัน สมมุติถ้าแมนซิตี้ไม่ไปดึงเป๊ปมาคุมลิเวอร์พูลของผมคงเป็นแชมป์มากกว่านี้ไปแล้วล่ะ พอพูดแบบนั้นแล้วมันน่าน้อยใจนะ แต่โชคดีที่ผมไม่ใช่คนแบบนั้น ตรงกันข้ามผมกลับรู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ทุกอย่างดำเนินมาถึงจุดนี้ ผมมีความสุขกับสถานการณ์ของตัวเองและลิเวอร์พูล ผมเคารพตัวตนของเป๊ปจากใจจริง เขาคือกุนซือที่เก่งที่สุดในโลก และนักเตะแมนซิตี้ก็คู่ควรกับความสำเร็จที่ได้รับ เยอร์เกน คล็อปได้ออกปากชมเป๊ป กวาร์ดิโอลาของเรานะครับว่าเป็นกุนซือที่เก่งที่สุดในโลก และถ้าเกิดว่าไม่มีเขาบนโลกนี้ ทีมต่างๆที่อยู่ภายใต้การคุมทีมของคล็อปนะครับก็อาจจะได้แชมป์มากมายมากกว่านี้นะครับ เอาละครับมาดูข่าวต่อมาเลยนะครับ ข่าวนี้นะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้ออกมาตอบนักข่าวว่าเขามีความสุขในการอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับและพร้อมจะต่อสัญญาคุมทีมกับเรือไปอีก 10 ปี เขาคอมเมนต์บอกว่าผมบอกเลยว่าแฮปปี้กับที่นี่มากๆ ผมพร้อมที่จะอยู่ต่อกับทีมนี้ มันไม่มีที่ไหนที่ดีไปกว่านี้อีกแล้วล่ะ ผมพร้อมที่จะต่อสัญญากับซิตี้ไปอีก 10 ปี กล่าวด้วยเสียงหัวเราะนะครับ เขาบอกว่าไม่หรอกผมคงไม่ต่อถึง 10 ปี แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่จะถามถึงเรื่องนี้นะ นอกจากนี้นะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลายังปฏิเสธข่าวในการโยกไปคุมทีมชาติบราซิลในปี 2023 ว่าผมไม่รู้ว่าข่าวนั้นมาจากไหนไม่เอานะผมยังมีสัญญากับที่นี่ และผมก็มีความสุขมาก เป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับเขาก็ได้ออกมาสยบข่าวถึงข่าวลือที่มีข่าวว่าเขานั้นเองนะครับจะไปคุมทีมชาติบราซิลนะครับโดยเขาก็ได้ออกมากล่าวอย่างชัดเจนว่าเขามีความสุขกับซิตี้ณเวลานี้ที่นี่ตอนนี้นะครับแล้วก็ข่าวนั้นก็ไม่รู้ว่ามาจากไหน ซึ่งถือเป็นการสยบข่าว แล้วก็พูดหยอกๆกับนักข่าวนะครับว่าจะอยู่ต่อกับซิตี้ไปอีก 10 ปีนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับ ถ้าเกิดว่าข้อเสนอนี้ออกมาจริงๆ เป๊ป กวาร์ดิโอลาอาจจะอยู่ต่อกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปอีก 10 ปี ใครจะไปรู้อนาคตล่ะใช่ไหมครับ มาดูข่าวสุดท้ายของ EP นี้เลยนะครับ เป็นข่าวของทางด้านเป๊ป กัวเดียล่าเหมือนเช่นเคยนะครับ เป๊ป กัวเดียล่าบอกว่าเรือขาดแค่ดิอาร์ตและสนใจนัดคล็อปเปิดไวน์ฉลองถ้าเรือชนะ เป๊ป กัวเดียล่ากล่าวในงานแถลงความพร้อม ก่อนที่จะพบกันกับลิเวอร์พูลในวันที่ 10 เมษายนว่ามีนักเตะที่เป็นตัวเลือกให้ใช้งานมากมาย ยกเว้นแค่รูเบน ดิอาร์ตเขาได้กล่าวว่าทุกคนฟิตยกเว้นดิอาร์ตนะ
บอสของเรานะครับยังได้กล่าวชมเยอร์เก้น คล็อปป์ต่อไปว่า
เยอร์เก้น คล็อปทำให้วงการฟุตบอลน่าอยู่ขึ้น สารที่เขาส่งออกมาและความเป็นนักสู้หัวชนฝามันดีไปหมด ผมพยายามมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับผู้จัดการทีมทุกคน แม้ผมได้เรียนรู้ว่ามันดีกว่าถ้าจะไม่ไปสร้างสายสัมพันธ์กับใครให้มากเกินไป เขาก็ทราบเรื่องนั้น แต่ตอนนี้ต่างคนต่างเคยคุมทีมในเยอรมัน เรามีโอกาสคุยกันส่งข้อความหากันและพูดคุยถึงรูปแบบทีมที่เขาเล่น เยอร์เก้น คล็อปเป็นคนที่นิสัยดีนะ ผมไม่มีปัญหาอะไรกับเขาเลย เรื่องที่เยอร์เก้น คล็อปชมผมว่าเป็นโค้ชที่ดีที่สุดบนโลก ผมคิดว่าตัวเองไม่ใช่ แต่ผมก็ต้องขอบคุณสำหรับคำยกย่องนั้น แต่ผมไม่ถึงขั้นนั้นหรอก ถึงอยากจะอวยตัวเองว่าเป็นกุนซือที่ดีที่สุด แต่มันกระดาษปาก เป็นคำกล่าวของบอสของเรานะครับ ก็คือทางด้านเป๊ป กัวเดียล่านะครับ เขาได้กล่าวว่าเยอร์เก้น คล็อปนะครับเป็นกุนซือที่ดี ก็คือมีนิสัยที่ดีนะครับ แล้วก็เคยพูดคุยกันสมัยที่ยังคุมที่เยอรมันนะครับ เอาละครับสำหรับ EP นี้นะครับแอดมินก็ได้นำข่าวสารต่างๆ มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับ อย่างที่แจ้งไปต้นคลิปนะครับ EP นี้มีกิจกรรมมาให้กับเพื่อนๆพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าใน YouTube นะครับ ได้ร่วมกิจกรรมกัน นั่นก็คือการทายผลสกอร์นะครับ กติกาง่ายๆนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ทายสกอร์ว่าสกอร์คู่นี้จะออกมาเป็นสกอร์เท่าไหร่ 2. ทายคนยิงคนแรกของฝั่งเรานะครับ ก็คือฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าจะยิงช่วงไหนเวลาไหนนะครับผมก็คือกติกาข้อที่ 3 เวลาของการยิงประตู ซึ่งบวกลบกันแล้วนะครับ จะไม่เกิน 4 นาที รางวัลของผู้ที่สามารถตอบถูกนะครับ ก็จะเป็นไฟโลโก้แมนซิตี้นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆพี่น้องนะครับ ได้ร่วมสนุกกันนะครับ แล้วก็วันอาทิตย์นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่จะรวมพลชาวเรือใบสีฟ้าในเกมบิ๊กแมตช์นะครับแมนเชสเตอร์กับลิเวอร์พูลขอเชิญชวนชาวกองเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้แห่งประเทศไทยทุกคนนะครับ ร่วมกิจกรรมเชียร์ทีมรักสู่แชมป์พรีเมียร์ลีกในคืนวันอาทิตย์ที่ 10 เมษายน ปี 2565 เวลา 4 ทุ่มครึ่ง แนะนำให้เข้างานนะครับ เวลา 2 ทุ่มนะครับ ณ ร้านสปอร์ตแมนสุขุมวิท 13 นะครับ ในเกมวันนั้นนะครับ ก็จะมีชาวเรือใบสีฟ้าไปชุมนุมกัน ไปเชียร์กันนะครับ ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้านะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะครับ หรือว่าอยู่ย่านปริมณฑลก็สามารถมาร่วมกิจกรรมมาดูบอลด้วยกันได้นะครับ ที่ร้านสปอร์ตแมนสุขุมวิท 13 ก็ขอเชิญชวนด้วยนะครับ
ขอแจ้งเพิ่มเติมนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกท่านนะครับที่จะมาร่วมกิจกรรมในการเชียร์ฟุตบอลคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลณร้านสปอร์ตแมนสุขุมวิท 13 นะครับช่วยตรวจ ATK ก่อนออกจากบ้านนะครับหรือว่าตรวจ ATK ก่อนเข้างานนะครับที่สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าตรวจก่อนออกจากบ้านรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยถ่ายรูปเพื่อเป็นหลักฐานก่อนที่จะเข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะครับช่วงนี้นะครับยังเป็นช่วงของการระบาดโควิด -19 นะครับยังไงก็ดีนะครับก็อย่าลืมใส่แมสมาร่วมงานแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ช่วยเซฟกันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้มีกิจกรรมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆในอนาคตขอบคุณครับ
เอาละครับสำหรับ EP นี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดนะครับสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันไว้ที่คอมเมนต์ได้เลย ท้ายที่สุดนี้นะครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ